ทุบเลย ฉันด้วย ทุบอีก ฉันด้วย โอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะ ปุ่มอะไรเนี่ย อยากทุบจัง โอ้โห ดูเหมือนเราหลุดเข้ามาใน challenge สวัสดีทุกคน ช็อกโกแลต cube ต้องอย่างนี้สิ ถังเต็มไปด้วยหมากฝรั่งและทั้งหมดเป็นของฉัน นี่แบ่งฉันด้วยได้ไหม ไม่ เธอก็มีของตัวเองนะ กินสิ
Okay.
ใช่พูดถูก มันดูสวยและเป็นช็อกโกแลตด้วย อยากรู้จังว่าเม็ดสีคืออะไรอะโอ้โห ขยับได้ด้วยอะไม่อยากเชื่อ น่าสนใจ เหมือนรูบิกเลย ฉันจะแก้ลูกรูบิกตามสี ฉันคิดว่าฉันสามารถจัดการได้ อ่าฮะอีกนิดเดียวเท่านั้น อะไรกันเนี่ย มันไม่ได้ผลเลยอ่ะ อย่ามาหัวเราะนะ โอ๊ยพอกันที
Oh.
โอ้ดูเหมือนจะทำพังแล้ว แต่ว่าแบบนี้ก็สามารถประกอบรูบิกได้ง่ายๆ ใช่ ออกมาสมบูรณ์แบบ เรียบร้อย เจ๋งอะ และทีนี้ก็ได้เวลากิน
Mm.
อร่อยจัง โอ้หวัดดีทุกคน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ เมื่อกี้สุดยอดมาก นิโคลถึงตาเธอแล้ว ได้เลย โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วด้วย เอาหมากฝรั่งที่สดใสมาเรียงตามสี เริ่มจากสีเหลือง และจากนั้นก็สีฟ้า สวยอะ ต่อไปก็สีชมพู เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น ชิ้นสุดท้ายเท่านี้ก็เสร็จแล้ว ออกมาเป็นหุ่นยนต์ที่ฉันสร้าง แมนดี้หุบปากหน่อย ทีนี้ได้เวลาลิ้มรสชาติกันแล้ว อ้ำอ๋อใช่เลย เป็นหุ่นยนต์ที่อร่อยจริงๆ อร่อยจนหยุดไม่ได้อะ โอ้ ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจอะนิโคลเธอไม่ใช่หัวเราะแน่ ช็อกโกแลตมิลก้า สุดยอดไปเลยเมนทอสเยอะมาก นิโคลฉันมีไอเดียแล้ว มาตัดสินกันใครจะเริ่มก่อน ฉันชนะ ฉันได้เริ่มก่อน ไหนมาดูกัน นี่ระวังหน่อยสิ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ เอาล่ะมาต่อกัน เราไม่ไหวแล้วจะลองเมนทอส เย็นสดชื่นจัง
Oh my.
ฉันจะกินให้หมดกระปุกเลย ยำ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  ต้องแบบนี้สิ และทีนี้ก็เป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุด โอ้โห นิโคล เมื่อกี้คืออะไรอะ เหมือนเราตื่นขึ้นมาเจอฤดูหนาวอะ ใช่ เจ๋งไปเลย ตาเธอแล้ว โอ้จริงด้วย เราไม่ไหวแล้วที่จะลอง โอ้โห สีไม่ธรรมดามาก ฉันไม่เคยเห็นช็อกโกแลตสีแดงมาก่อน อร่อยจัง แต่ว่า โอ้อะไรกันเนี่ย ช็อกโกแลตรสพริกอะ มันกำลังจะปะทุออกมาแล้ว ระวังนะ โอ้ย เพื่อนรักเป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นไร ดีขึ้นเยอะ โอ้ ปุ่ม subscribe ช่องของเรา อย่าลืมกดนะ และเธอนิโคลเอาก้อนหิมะไป อย่างนั้นเหรอ เธอก็ไปเหมือนกันแหละ ว้าว ช็อกโกแลตเยอะมาก ไม่อยากจะเชื่อ ฉันฝันถึงเครื่องกดหมากฝรั่งมาตลอด ตอนนี้มานับกันว่าใครจะเริ่มก่อน คนนั้นก็คือฉัน
Yummy.
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ต้องเอาหมากฝรั่งออกมายังไงนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องหมุนตรงนี้ แปลกจังมันไม่ได้ผล นิโคลเธอทำให้ฉันหัวเราะ เธอต้องใช้เหรียญต่างหาก จริงด้วย ทำไมนึกไม่ออกแต่แรกนะ ฉันมีเหรียญเก็บไว้ในกรณีแบบนี้แหละ ไม่ใช่อันนี้อะ
No.
นี่ก็ไม่ใช่ แล้วเหรียญของฉันอยู่ไหนอะ ดูเหมือนเธอจะไม่ได้กินหมากฝรั่งแล้ว ฉันจะกิน เอาล่ะ ตรงนี้แหละเหมาะมาก คนให้เหรียญกับคนไร้บ้าน ขอเงินกินข้าวหน่อยค่ะ โอ้ อะไรอะแบงค์งั้นเหรอ ไม่ ฉันต้องการเหรียญต่างหาก ขอร้องละค่ะผู้ใหญ่ใจดี โอ้ ถูกแจ็คพอตแล้ว เอาล่ะแมนนี่เดี๋ยวนี้สิ ฉันมีเหรียญ และทีนี้ก็หยอดเหรียญเข้าไปในรูของเครื่องกดหมากฝรั่ง แล้วก็หมุน โอ้ นี่คือปุ่ม subscribe ช่องของเรา อย่าลืมกดด้วยนะ เอาล่ะ มาลองอีกทีนึง หยอดเหรียญเข้าไป แล้วก็รับขนมของเรา หมากฝรั่งแสนอร่อย สุดยอดไปเลย อยากกินมากกว่านี้ ใส่เหรียญเข้าไปให้หมด
Nice.
เหลือเชื่อ มีหมากฝรั่งมากมาย วิเศษ อะไรไม่เหลือแล้วจริงๆเหรอแมนดี้ตาเธอแล้ว ในที่สุดโอ๊ยมันหนักจังเลย แมนดี้เธอทำอากาศเป็นพิษอะ นึกออกแล้ว ฉันจะขอความช่วยเหลือ มาแล้วผู้ช่วยของเรามาทางนี้เลยค่ะเราอยู่ทางนี้ ฉันจะรับเชือกแล้วก็ผูกเข้ากับถัง อ่าฮะแบบนี้แหละ และทีนี้เฮลิคอปเตอร์ก็ยกมันขึ้นไป โอ้ใช่เลย ฟินมาก ใช่แล้วเลอะเทอะนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรแบบนี้ก็ยิ่งอร่อย ดูเหมือนแมนดี้จะเสียสติไปแล้ว ว้าวหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเพียบเลย ส่วนฉันได้น้ำพุช็อกโกแลตจากช็อกโกแลตนม
Yummy. Oh.
โอ้ฉันนึกอะไรดีๆได้ น้ำพุของฉันต้องปรับปรุงนิดหน่อยด้วยไดร์เป่าผม แบบนี้สิคนละเรื่องเลย แมนดี้ถ้าไม่ว่านะฉันเริ่มก่อน เย้ฉันมีหลอดพอดี อร่อยจังฉันชอบฮับบ้าบับบ้า ตั้งใจดูให้ดีๆนะจะเปิดลูกโป่งแล้ว โอ้โหเป็นลูกบอลที่สวยจัง แมนดี้รับนะ สนุกจังเลยโอ้ไม่นะมันระเบิดอะ โอ้อะไรเนี่ยปุ่ม subscribe ช่องของเราอีกแล้วอย่าลืมกดด้วยนะ ดูสิฉันมีอีกลูกนะ เจ๋งอะขอบคุณนะนิโคลมีมากมายเลย ฉันอยากจะเป่าลูกโป่งที่ใหญ่กว่านี้ ยังเหลือฮับบ้าบับบ้าอยู่นิดหน่อย มาทำลูกบอลใหญ่ๆกัน โอ้ฉันจะล้มช่วยด้วย โอ้ไม่นะลูกโป่งแตกมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยแมนดี้ช่วยด้วย โทษทีไม่มีเวลาแล้วฉันมีน้ำพุรออยู่และสตรอเบอรี่สดสดแสนอร่อยสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตอะไรจะดีไปกว่านี้ มีความสุขจัง ฉันอยากจะกินทั้งชีวิต
Yes.
โอ้นิโคลเร็วเข้าลุกขึ้นมามาลองด้วยกันสิไม่กินก็ตามใจ ว้าว มันคือโค้กที่ทำจากช็อกโกแลตทั้งขวด ของฉันคือเจลลี่ลาทาบ้าบับบ้าดีจัง แมนดี้ขอฉันเริ่มก่อนนะเย้ อะไรอะ ขวดก็เป็นเยลลี่ ดึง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  ฉันไม่เคยกินขวดแบบนี้มาก่อน เป่าลูกโป่งได้อีกแล้ว นิโคลแบ่งฉันด้วยสินะ แน่นอนเพื่อนรัก นี่กินสิ ขอบคุณนะ โอ้ดีจังไม่ได้เป่าลูกโป่งมานานแล้ว สนุกอะ ตอนนี้จะสร้างสถิติใหม่ของการเป่าลูกโป่งอ่าฮะ โอ้ไม่นะมันระเบิดอีกแล้วแล้วตอนนี้ฉันกลายเป็นคนฝรั่งเศสอะ แมนดี้ลุยเลย ในที่สุด ขวดเป็นช็อกโกแลตด้วย โอ้โห มีบางอย่างอยู่ข้างใน ลูกกวาดซ่อนอยู่ในช็อกโกแลตมากมายน่าทึ่งจริงๆ แมนดี้แบ่งให้ฉันบ้างสิฉันแบ่งให้เธอแล้วนะ โอ้ย ก็ได้ เอาไปสิฉลากนะปิดปากซะจะได้ไม่อยากกินขนมของคนอื่น เพื่อนของฉันขี้เหนียวจริงๆไม่เอานะ โอ้โห ลูกกวาดสกิทเทิลส์เต็มขวดเลยทีนี้ก็ได้เวลาสนุกแล้ว เอาลูกกวาดสกิทเทิลส์มาเรียงตามสี อ่าฮะใช่แล้ว เป็นสายรุ้งที่น่ารักจริงๆแต่ว่าได้เวลากิน เรื่องนี้ฉันจะใช้หลอดช่วย เอ้ยตลกดีตอนนี้ลิ้นของฉันเป็นสีแดงแล้ว มาลองสกิทเทิลสีส้มต่อกัน ฮะสุดยอดไปเลย เป็นไอเดียที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราจะสร้างสายรุ้งใหม่ และตอนนี้ก็มีสายรุ้งอยู่บนลิ้นของฉัน เจ๋งอ่ะ โอ้ก็จริงนิโคลงอนอยู่ นี่นิโคลเอานี่ไปสิหายโกรธนะ เออขอบคุณนะเพื่อน ฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน ทีนี้ดูสีลิ้นของฉัน เจ๋งอ่ะแมนดี้สุดยอดเลย